ตัวที่เราจะมาใช้ในการที่จะตั้งเวลารันโค้ด Python นั่นก็คือ library ที่ชื่อว่า schedule นะครับ ตัวฟังก์ชัน 1 ตัวนะครับ ที่ชื่อว่าฟังก์ชัน job เพราะว่าเราจะต้องสั่งให้ไอตัวฟังก์ชันเนี้ยมันทำงาน schedule.every 5 seconds นะครับ แล้วก็ do job นะครับ แล้วก็จุดเลยใช้ time sleep 1ตัวเพื่อที่จะกำหนดว่า โอเค ให้มัน stop ณที่ 1 วิเราจะได้เห็นชัดๆนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Investic วันนี้เราจะมาสอนทุกท่านเขียน Python โดยที่เราจะตั้งเวลาให้สิ่งที่เราต้องการจะทำเนี่ยมันทำณเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นทำทุกๆ 5 นาที หรือทำทุกๆเวลาที่เท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่นทำทุกเวลา 10โมงครึ่งหรือทุกเวลา 7 โมงอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าเราสามารถกำหนดระยะเวลาเช่นทำทุกวันจันทร์ทุกวันอังคารหรือแล้วแต่ที่เราจะกำหนดเลยก็ได้นะครับ ดังนั้นประโยชน์ของการใช้ตัวการตั้งเวลาเนี่ยก็คือทำให้เราไม่จำเป็นที่จะต้องมากดรันโค้ดตลอดเวลานะครับ แล้วก็จะสามารถตั้งเวลาให้มารันณเวลานั้นๆได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าวันนี้เราจะใช้อะไรเป็นตัวช่วยของเรานะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวที่เราจะมาใช้ในการที่จะตั้งเวลารันโค้ด Python นั่นก็คือ library ที่ชื่อว่า schedule นะครับ schedule เนี่ยเป็นตัวที่เราสามารถกำหนดระยะเวลาที่เราต้องการที่จะรัน ผมเรียกว่า run job แล้วกัน job 1ตัวว่าอยากให้ job เนี้ยรันทุกๆณเวลาที่เท่าไหร่นะครับ หรือรันทุกๆเวลากี่โมงอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูตัว library ที่ชื่อว่า schedule กันนะครับ ขั้นแรกเลยเราก็ต้องทำการ install ตัว library ก่อนนะเป็นสิ่งที่เราห้ามลืมนะครับ เพราะว่าถ้าลืมก็รันไม่ได้นั่นเองเนาะสำหรับตอนคนที่ใช้ colab นะครับ ก็จำเป็นที่จะต้อง install แต่ว่าถ้าใครใช้ Jupyter Notebook แล้วลงไว้ในเครื่องอยู่แล้ว หรือว่าใครที่ใช้ตัว VS Code แล้วก็ลง Python ไว้ในเครื่องอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยชอบใช้ตัว colab เพราะว่าคือหนึ่งอย่างเลยคือมันรันทีละบรรทัดนะครับ เราก็จะเห็น error ในแต่ละบรรทัดได้เลยว่าทำไมเราถึงที่จะต้องแก้บรรทัดทำไมบรรทัดนี้มันถึงเกิด error ขึ้น เราก็จะเห็นเจาะไปได้เลยนะครับ โอเคก่อนอื่นเรามา install ก่อนครับถัดมาเราก็ import library เนาะตาม process ทั่วไปนะครับ ก็คือตัว schedule ทีนี้ผมจะให้ import library อีก 2 ตัวก็คือ time กับตัว date time ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมา print ดูว่าเวลาเนี่ยมันตรงกับสิ่งที่เรากำหนดหรือเปล่านะครับ โอเค ก็มากด run คราวนี้เราจะต้องเขียนตัวฟังก์ชัน 1 ตัวนะครับ ที่ชื่อว่าฟังก์ชัน job เพราะว่าเราจะต้องสั่งให้ไอตัวฟังก์ชันเนี้ยมันทำงานนะครับ อันนี้ผมเขียนเป็นชื่อฟังก์ชัน job นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันเนี้ยผมให้มันทำหน้าที่ในการ print คำว่า hello Investic นะครับ หลังจากที่เราเขียนฟังก์ชันตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็รันมันปกตินะเป็น def job แล้วก็ใส่วงเล็บ แล้วก็กดตัว colon นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็คือเป็น job ในสิ่งที่ต้องการจะทำนะครับสำหรับใครที่งงว่าการเขียนฟังก์ชันเขียนยังไงนะครับ ให้ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าของเรานะคลิปเก่าเราจะมีการสอนการเขียนฟังก์ชันว่าฟังก์ชันช่วยให้โค้ด Python ของเราทำงานเร็วขึ้นได้ยังไงบ้าง แล้วก็ช่วยให้เราไม่จำเป็นต้องเขียนบางอย่างซ้ำๆนะครับ โอเค เรารันเสร็จแล้ว ถัดมาจะเป็นตัวพระเอกของเรา นั่นก็คือตัว schedule นั่นเองนะครับ ตัว schedule เนี่ยจะมี syntax อยู่ลักษณะหน้าตาประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีวิธีการรันได้หลากหลายรูปแบบเนาะ อันนี้ผมจะให้รัน every 5 seconds นะครับ ก็คือทุกๆ 5 วินาทีทำให้มันทำการ do job นี้ก็คือทำการรันไอตัวฟังก์ชันที่ชื่อฟังก์ชัน job เนี่ยหนึ่งครั้งนะครับ ทุกๆ 5 วินาทีเนาะ ซึ่งตัว syntax ของตัว schedule นะครับ ก็มีหลากหลายรูปแบบ เช่น run every 10 minutes ก็ได้นะครับ หรือ run every hours นะครับ ให้มัน do job แล้วก็ให้มันในลักษณะของการรันณวันที่ณทุกๆวันนะครับ เวลา 10 โมง แล้วก็ do job แบบนี้ก็ได้นะครับ ดังนั้นเราสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบเลยนะหรือจะรันทุกวันจันทร์ รันทุกวันพุธเวลานี้ รันนาทีที่นี้ตลอดเวลาก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ตัว schedule เนี่ยเราจะใช้คู่กับตัวที่เป็นลักษณะของ while loop เนอะคือ while loop เนี่ยมันคือการรันตลอดเวลานะครับ รันไปเรื่อยๆ รันไปเรื่อยๆ แล้วก็เราใช้ตัวschedule เข้ามาเพื่อที่จะกำหนดว่าโอเค ถึงเวลาตรงนี้แล้วเราค่อยให้มันรันโค้ดนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองย้อนกลับไปดูตัวโค้ดที่เป็นตัว schedule ที่เราเขียนไว้นะก็ตัวนี้นั่นเอง ตัวนี้ผมให้เป็น schedule.every 5 seconds นะครับ แล้วก็ do job นะครับ แล้วก็จะกด run ปึ๊บ พอ run เสร็จปุ๊บโค้ดมันก็จะ report กลับมา โอเค every 5 second do job นี้ แล้วก็ last run นะครับ ตอนนี้มันเป็นเวลา 34 จริง ๆ มันคือ UTC 00 เนาะ อยากให้จำไว้ว่าตัวโค้ดส่วนใหญ่เนี่ย ข้อมูลที่เขาเก็บไว้เนี่ย มันจะเป็น UTC 00 หมดนะครับ ก่อนที่เราอยากจะให้มันมาเป็นเวลา time zone ของเรา แล้วก็ต้องทำการแปลงให้มันเป็น localize ตามเวลาบ้านเรานะครับ ตอนนี้มันก็จะประมาณสัก 10 โมงนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมจะสั่งให้มันรันนะครับ ก็คือเราจะใช้ลักษณะของ while loop ที่เป็น while loop true นะแล้วก็ schedule run pending นะครับ คราวนี้ผมจะให้มัน print date time มาด้วย เพราะว่าเราอยากรู้ว่าเวลาเนี้ยมันเป็นเวลาที่เรากำหนดไว้มันทำถูกหรือเปล่านะก็คือทุกๆ 5 วินาทีนะครับ แล้วก็ผมจะใส่ time sleep 1 วิเข้าไปด้วย เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่ time sleep เนี่ยมันจะเป็นการ print เวลาณตอนนั้นทุกๆ วินาทีเลย ดังนั้นข้อมูลมันจะยาวแล้วมันจะรกจนเกินไปนะผมเลยใช้ time sleep 1ตัวเพื่อที่จะกำหนดว่าโอเค ให้มัน stop ณที่ 1 วิเราจะได้เห็นชัดๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามากด run เริ่มไปเลยนะครับ โอเค เริ่มรันครั้งแรกเป็น hello Investic นะครับณเวลาเนี่ยมันจะเริ่มไปเรื่อยเห็นไหมเป็น 41 42 43 44พอครบ 5 วิมันก็จะรัน hello Investic อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็น 5 เอ้ย เป็น 46 47 48 49 50 แล้วก็ run Investic 1 ครั้งนะครับ ลักษณะนี้คือการใช้ตัวที่เป็นตัว schedule นะครับ ในการรันทุกๆ 5 วินาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอีกอันนึงนะครับ ก็คือตัวที่เราจะใช้เพื่อรันณเวลาที่เท่าไหร่นะครับ ในทุกๆวันเนาะ ต่อมาจะเป็นการรันนะครับทุกๆวันณเวลานั้นๆนะครับเดี๋ยวผมขอเช็คเวลาก่อนนะเดี๋ยวจะตั้งให้มันสัก 18 แล้วกันโครงสร้างจะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือเป็น schedule.every.day นะครับ แล้วก็ใส่ at คือณเวลาที่ 0318 นะครับ อันนี้ก็คือประมาณสัก 10โมง18 เนาะ แล้วก็ให้มัน do job เหมือนเดิม job ที่เราให้มันรันก็คืออะไร ก็คือ print hello Investic นะครับ ก็กด run มันก็จะ report กลับมา โอเค every 1 day นะครับ at 0318 นะครับ ก็คือ 10โมง18นะเวลาบ้านเรานั่นเอง เราก็จะกดชึบให้มันรันเหมือนเดิมนะครับด้านใน ตอนนี้จะเป็น17 35 36 37 38 ไปเรื่อยๆนะครับ ก็มันก็จะรันตามเวลาไปเรื่อยๆ จนถึงณเวลาที่เป็น 0318 นะครับ มันก็จะถึงจะรันคำว่า print hello Investic เอ้ย run hello Investic ให้เรานะครับใกล้ละ 58 59อ่ะพอ 18ปุ๊บมันก็จะเป็น hello Investic นะครับ ก็คือมันก็จะรันตรงนี้ให้เรานะครับ เท่านี้นะครับเราก็จะสามารถตั้งเวลาในการรัน job 1ตัวได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จริงๆประโยชน์ของการใช้ตัว schedule เนี่ยจริงๆเราสามารถใช้ ควบคู่ไปกับหลาย ๆ อย่างได้นะครับ ก็คือการรันแบบตัวนี้เลยนะครับ ก็คือรันผ่านตัว colab เลยนะครับ หรือประโยชน์อีกอย่างหนึงคือเราไปเปิด VPS แล้วเอาโค้ดตัวนี้ไปโยนไว้บน VPS นะครับ พอเราโยนไว้บน VPS เสร็จปุ๊บ เราก็ตั้งเวลาให้มันรันทุกๆนะวันนี้เวลานี้นะครับ แล้วก็ให้มันส่งข้อมูลกลับมาให้เรานะครับ เราก็จะได้สิ่งที่เราต้องการณเวลานั้นๆนะครับ ก็คือตั้งเวลาได้ทุกๆ 5 วินาทีก็ได้ หรือทุกๆวันเวลานี้ก็ได้ หรือทุกๆวันจันทร์วันพุธอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับ เป็นการ build project ขึ้นมาโปรเจกต์หนึ่งนะครับ ยกตัวอย่าง เช่นผมเคยทำนะครับ ก็คือตั้งเวลาให้มันรันทุกๆวันนะครับ โดยการส่งราคาน้ำมันว่าวันนี้ราคาน้ำมันของแต่ละตัวเนี่ยเป็นราคากี่บาทนะครับ ก็ให้มันส่งกลับมา แล้วก็ประกอบกับการใช้ Line Notify นะครับ เพื่อให้ส่งโค้ดตัวนี้ให้ส่งตัว text ตัวนี้กลับมาใน Line ของเราส่วนตัว เราก็จะรู้แล้วว่าเช้านี้น้ำมันราคาเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการนำหลาย ๆ ส่วนมาประกอบการ build project ขึ้นไปเรื่อย ๆ นะครับ แล้วก็เป็นการฝึกการเขียน Python ลงไปด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจเรื่องการเขียน Python นะครับ ก็สามารถกดติดตาม Investic เอาไว้ได้นะครับ หรือว่าใครที่ชื่นชอบเรื่องของการลงทุนนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดของคอร์สที่ทาง Investic เนี่ยเคยมีเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายที่เป็นสายเทรด Python Trading Track นะครับ หรือว่าจะเป็นสายการทำ Machine Learning การทำ Deep Learning ก็สามารถเข้ามาสมัครกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ตัว YouTube ตัวนี้นะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่อง YouTube ของ Investic เอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ